โบนัส สตาร์แมทชิ่ง นะครับชั้นลูกและก็หลานนะเรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงลูกก็คือผู้ที่เราให้การแนะนำโดยตรงนะครับจากภาพที่เห็นนะครับ หลานคือลูกของเรานะครับให้การแนะนำอีกทีหนึ่งใช่ไหมก็เรียกว่าลูกของลูกนั่นแหละนะครับนะก็จะกลายเป็นหลาน คราวนี้เรามาดูครับในข้อ 6 ของแผนตลาด สตาร์แมทชิ่ง นะครับ โบนัส สตาร์แมทชิ่ง ทีมแข็งชั้นลูก 100% นะครับคิดจากไหนครับ 100% จากโบนัสทีมแข็งของลูกเรานะครับในภาพนี้เราก็จะเห็นนะครับ A B C D นะครับไปถึง K นั่นคือลูกของเราที่เราให้การแนะนำโดยตรงนะครับ A นะครับได้รับโบนัสจากทีมแข็ง 5,000 บาทนะฮะ เราเองได้รับ 5,000 บาทนั่นก็คือ 100% นะครับ B ได้รับเท่าไหร่ครับ 10,000 บาทเราเองก็รับ 10,000 บาทนะฮะ ใน D รับจากทีมแข็งนะครับ 20,000 บาทเราก็รับ 20,000 บาทใน C รับ 7,500 เราเองก็รับ 7,500 จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเรายิ่งมีลูกนะมากรายได้เราจากแมทชิ่งลูกก็มากนะครับ คราวนี้เรามาดูครับ โบนัส สตาร์แมทชิ่ง ทีมแข็งชั้นลูก 100% นะฮะในข้อ 6 นี้แหละนะครับคิดจากโบนัสทีมแข็งรายได้สูงสุดก็คือ 312,000 บาท นั่นหมายความว่า ลูก1คน นะครับ เขาเองก็มีรายได้จากทีมแข็งสูงสุด 312,000 เพราะฉะนั้นเราเองรับ 100% หมายความว่าเราเองก็ได้รับโบนัสนะครับทีมแข็งสูงสุดของลูกนะครับ 312,000 บาทเช่นกัน นะครับนั่นหมายถึงต่อลูก1คนนะครับ คราวนี้เรามาดู ในเมื่อลูก1คนนะครับมีรายได้ 312,000 บาท แล้วถ้าเกิดลูก15คนล่ะครับ15คน นะครับทำไมต้องยก15ครับ15ก็คือ จำนวนลูกตามนะแผน สตาร์แมทชิ่ง ของบริษัทที่ได้ วางไว้ก็คือตำแหน่งสูงสุด นะครับของบริษัทนั่นแหละครับก็คือตำแหน่ง Crown Diamond Star นับลูก15คนนะครับ15คน ไปคูณ 312,000 บาท เพราะฉะนั้น ตัวเลขก็จะออกมาเท่าไหร่ครับ 4,680,000 บาท นะครับนี่คือลูก15คนที่แต่ละคนก็เรียกว่าแม็กซิมัมนะฮะ รายได้รวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 4,680,000 บาทแล้วนะฮะ เรามาดูต่อครับ คราวนี้ในข้อ 7 นะครับยิ่งกว่าข้อ 6 อีก ยิ่งกว่าแมทชิ่งลูกอีกนะฮะข้อ 7 ก็คือโบนัส สตาร์แมทชิ่ง ทีมแข็งชั้นหลาน 50% นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูครับโบนัสทีมแข็งรายได้สูงสุดนะครับ ก็คือ 312,000 คูณ 50% เพราะฉะนั้นจะเท่ากับ 156,000 บาท นี่ถือว่าเป็นครึ่งหนึ่งก็คือ 50% นะครับเรามาดูครับหลาน1คน สามารถ ตัวเขาเองเขามีรายได้นะโบนัสสูงสุดเนี่ยนะครับจากทีมแข็งเนี่ย 312,000 แต่ในขณะเดียวกัน 50% ก็คือ 156,000 นั่นหมายความว่า เรามีหลาน1คน เราจะมีรายได้ 156,000 บาท แล้วเราลองดูครับ ลูกเรา1คน ถ้าเขาคิดเหมือนเราทำเหมือนเรานะ1คน เขามีลูกของเขา15คนแปลว่าเป็นหลานเรา15คนใช่ไหมครับนะ ถ้าลูก15คน นะ ไปมีลูกคนละ15แปลว่าจะเป็นหลานของเรา225คนใช่ไหมครับ ในเมื่อหลาน225คน ไปคูณด้วย 156,000 ออกมาเท่าไหร่ครับ35 ล้าน1แสนบาท เพราะฉะนั้นเฉพาะ โบนัส สตาร์แมทชิ่ง ทีมแข็งของหลาน ที่เราได้รับ นะฮะ ในหลาน225คนก็คือ35 ล้าน1แสนบาท เราลองดูนะครับ เราคิดเพียงหลาน225นะครับ เรามารวมดูนะครับ สตาร์แมทชิ่งชั้นลูก นะครับที่เป็นโบนัสทั้งหมดที่เราคิดจาก15คน คือ4,680,000โบนัสสตาร์แมทชิ่งชั้นหลาน225คนใช่ไหมครับ35ล้าน นะ1แสนนะครับนั่นหมายความว่าต่อเดือนนะครับถ้ารวมแล้วก็คือรวม40ล้านบาทนะครับรวม40ล้านบาท บริษัทไม่ได้บอกนะครับว่าห้ามทำเกิน15ใช่ไหมครับ ห้ามมีหลานเกิน225ใช่ไหมครับเรามีมากกว่านี้จะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราเอารายได้เฉพาะแมทชิ่งลูกและแมทชิ่งหลานกว่าประมาณ40ล้านนี่แหละครับนะเกือบ40ล้านนี่แหละนะครับ รวมกับรายได้ที่เราได้รับจากข้อ4ข้อ5ก็คือโบนัสทีมอ่อนและทีมแข็งนะครับ 792,000 นั้นนะ รวมกันแล้วก็คือ40ล้าน5แสนเศษ นี่คือโบนัสที่คิดต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะสรุปนะรายได้ตามแผนการตลาดนะครับ ทั้งหมด7ข้อนะดังที่เห็นแบบนี้แหละครับในภาพนี้แหละนะครับ เราลองดูนะครับเราลองไล่ดูและเปรียบเทียบดูนะฮะ จากข้อ1ไปถึงข้อ7นะครับรายได้กำไรขายปลีกรายได้ที่เกิดจากกำไรขายปลีกนะ 2,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ เราลองดูครับเราจะทำธุรกิจเอ็มสามเปิดให้มีรายได้เพียงแค่กำไรขายเหรือครับก็คงไม่ใช่ นะครับเราก็คงไม่ได้เน้นในข้อนี้ใช่ไหมครับ ในข้อ2โบนัสสาขา 5,000 บาท ลองคิดดูสิครับการคำนวณโบนัสสาขาก็คือโบนัส คนที่เราแนะนำนั่นแหละ ยอดธุรกิจที่เกิดจากคนที่เราแนะนำในส่วนที่ไม่เกิน 1,000 PV ใช่ไหมครับ 5,000 บาทขวามือของท่าน เราลองดูนะคนหนึ่งคิดเป็นโบนัส200 บาท10 คน 2,000 20 คนก็คือ 4,000 25 คนก็คือ 5,000 บาท โอเคไหมครับนะเข้าใจไม่ยาก เราลองดูข้อ3ครับโบนัสส่วนบุคคล ก็คือส่วนที่ แต่ละบุคคลเขาซื้อเกิน 1,000 PV นะครับ ยกตัวอย่าง เขาซื้อ 1,500 PV เขาจะได้คืนมา100 บาทมาจากไหนครับก็คือส่วนที่เกินพันก็คือ500เอาไปคูณ 20% ก็คือ100 บาท ในข้อ4โบนัสทีมอ่อน จำได้ใช่ไหมครับ สูงสุดก็คือ 480,000 บาท นะนี่คือเต็มเพดานแล้วนะครับข้อ5โบนัสทีมแข็งสูงสุดก็คือ 312,000 นะครับเพราะฉะนั้นในข้อ4ข้อ5มันจะไม่ขยับไปไหนตัวเลขก็คงอยู่ตรงนี้แหละนะครับในข้อ6โบนัสสตาร์แมทชิ่งทีมแข็งชั้นลูก 100% จำได้ใช่ไหมครับ 4,680,000 บาท ในข้อ7โบนัสสตาร์แมทชิ่งทีมแข็งชั้นหลาน 50% ก็คือ 35,100,000 บาท เพราะฉะนั้นท่านเห็น ผังนี้นะครับท่านก็จะรู้แล้วว่า รายได้นะจำนวนที่เป็นหลักล้านมาจากไหน นะครับมาจาก แมทชิ่งลูกและแมทชิ่งหลานนะครับและรวมถึงโบนัสทีมอ่อนและทีมแข็งด้วยนะครับ